อ่ะ สะอาดระดับ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง
<laughs> อ้าวพี่กำภูมีซอกนี้ เรียบร้อย แต่เดี๋ยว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  เออมันคืออะไรคะแม่คะ ทำไมมาอยู่ในห้องกับแม่
เอาไปแห้งมาทำไมในห้องฮะ
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซา ย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน
ดูแล้วไม่รุ่งไม่รุ่งไม่รุ่ง ไม่รุ่งแล้วยังจัดตัวอีก จัดโต๊ะจัดเก้าอี้รอรับแขกเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวพ่อจะแช่ข้าวเหนียว แล้วแช่ตอนนี้จะได้กินกี่โมงอะพ่อ
ตอนบ่ายสามยังหนี
โอ้โห ข้าวเหนียวนี่ก็แปลกเนาะต้องแช่ทั้งวันทั้งคืน อันนี้เป็นข้าวเหนียวมาจากไหนคะ
ข้าวเหนียวเขาซื้อมาเฮ็ด แหนมเฮ็ดหยังน่ะ
ข้าวเหนียวซื้อนะ
มีอาหารสองอย่างอินเด้อ
อันนี้คือลวกใช่ไหมคะ
เราจะทำหมึกนึ่งมะนาว
หมึกนึ่งมะนาว ว้าว ดูค่ะ เครื่องนึ่งมะนาวของเขา วิธีทำหมึกนึ่งมะนาวของแม่ครัวเพชรเขาใช้กระทะนะคะ
อืม
อ่า ใส่น้ำเข้าไป อันนี้เป็นน้ำอะไรอ่ะ น้ำเปล่าอ่ะ
น้ำเปล่า
แล้วปรุงรสยังไงคะ
เนี่ย ถ้ามันเดือดเสร็จ
ใช้น้ำเปล่าต้มหมึกธรรมดา ต้มต้มทิ้งไหมหรือว่าไม่ต้อง
ใช่ ไม่ทิ้ง ลวกเสร็จเอ้ยน้ำเดือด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 แล้วก็ปรุงเครื่อง
อืม อ๋อ
ปรุงเครื่องเสร็จรอให้เดือดอีกทีใส่อันนี้ลงไปเลย เดี๋ยวให้พี่โจ้ชิมคำเดียวก็พอ
โอ้โห น้ำเยอะจัง
จะให้ซดน้ำ
สดน้ำใช่ไหม หมึกนึ่งมะนาว หมึกนึ่งมะนาวชิม สูตรแม่ครัวเพชร เอ้า ช้อนสิคะ มันร้อนเด้อ
ทำไมมาอย่างเงี้ยหมึกนึ่งมะนาว อืม อืม
เอาเขาให้กินกันนะ
ร้อน
ร้อนเหรอ
ไม่รู้รสละร้อนละ
อืม ปลาหมึก เด้งดึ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 งอ่ะ ความสดของเขาอ่ะ อืม
เฮ้ย
อันนี้เป็นกุ้งลายเสือนะคะ กุ้งทะเลแท้ๆ อืม
โอ้โห ดู เอากุ้งมาทอด
ปู
เออปู หืม
โอ้ยมั่นใจมากเลยเอากุ้งมาทอดประสัน
ต้อง ไหนดูซิขอซิมหน่อยสิ อืม
เมื่อกี้เขาชิมกุ้ง
ทอดแบบนี้ที่เขากินได้ทั้งตัวใช่ไหม
เขาชิม เมื่อกี้เขาชิมแบบนึ่งไปละ
อืม
อร่อยกว่านึ่งไหม
อร่อยกว่าเพราะว่ามันกินกรอบๆได้ทั้งตัวไง
แล้วชุบแป้งแล้วแป้งเขาก็คลุกปรุงรสด้วยใช่ไหม
อืม อย่างเงี้ยเคยเห็นเขาทำขาย เคยเห็นเขาทำขาย
เหรอ
อืม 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 เออ อืมไหน
ลุงพูดอะไรหนูไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวอะ กินกินดูลุงบอก
อืม
กินเป็นที่ไหนไรตัวเนี้ย
กินเลย
อย่าเลย
นั่น
กินเลยแกกินเลย
อืม
โอ้
อืม
อร่อยไหม
อืม
ดีแล้วไม่กินอ่ะเพราะว่าจะได้ไม่มีคนมาแย่งของอร่อยเรา
อืม อืม อร่อย
อย่ากินนะไม่ได้เดี๋ยวตายอย่ากินเดี๋ยวตายอย่ากิน
ยังไง ยังไง กินเข้าไปให้หมดเลย
อืมได้งานได้การมากเลยนะคะ เก็บผ้าเก็บผ่อน อะไร
มะขามคลุกอันนี้เป็นรสเผ็ดจัดจ้านอันนี้เป็นรส original คุณจะเอารสไหน
อันนี้ ใส่ใส่รถไว้เหรอ
ใช่ก็เวลาขับรถไง เวลาขับรถกินมะขามไปมันก็เพลินๆแล้วมันก็ไม่ไม่ง่วงอ่ะ อย่ากินหลายมันเปลือง
ถุงจักบาทเดี๋ยวนี้มันเปลืองเลยสิเหมานะ
เอามาคุยกับน้องๆเลย ไม่แหวง
เหมาเหมา
กินบะหลาบะขามนี่
กิน
อ้าว เอาแบบเผ็ดหรือบ่เผ็ด
เอาแบบเผ็ดนี่แหละว่าเมื่อหันว่าสิกินอยู่แจ๋แล้วบ่ได้กินว่ามันเขาว่ามันเขา
อ่ะ
เผ็ดได้พ่อเผ็ด
สีกหนี้
เออ
อยู่เด้
อันนี้เผ็ด
อืมจี๊ดเลยจี๊ด
ว่ามันเขาสีกหนีเด้
จี๊ดจี๊ดอืม อร่อย จี๊ดเลย พ่อชิมดูนะคะ
ตาตื่นไหม ตาตื่นเลยไหม
กินกี่อันเนี่ย
ตาสว่างเลยไหม
เผ็ดไหมพ่อจี๊ดไหม
กิน
จี๊ดเลย
อืม
แม่กินนะจะทำให้ขับถ่ายดีนะ
อืมจริง
เออ
แม่
แม่ไม่ต้อง
ช่วยได้ช่วยได้แม่
เออ แม่แม่ลองกิน
จริง
โอ้นอนกินเลยอันนี้เขาเรียกนั่งกินนอนกินโอ้ยขักเนาะ
ที่โลกอยู่
แม่กำพู
สิลุกอยู่แต่ยังไม่ได้ลุก
ที่โลกอยู่แต่พี่ท่านไหนลูก
ครับผม อันนี้เขาเอิ้นว่านั่งกินนอนกินครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เขาเรียกว่าสบายมากเลยนะ
โอ้ยเนาะ
ขำแม่ขำ
แต่ว่าล่ะ
อันนี้เป็นแบบไม่เผ็ดเพราะว่าแม่กินไม่เผ็ดถึงแล้ว
แม่ เออแม่กินเดี๋ยวมันจะช่วยให้เกิดการระบาย
ใช่ค่ะ
กินเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำสักหน่อยรับรองเลย แม่ไม่
มันจะท้องเสียเปล่า
ไม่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 
แต่คนธาตุแข็งอ่ะพอดี
แม่เป็นสิวะพอจะบอก
ไม่หรอกไม่หรอกไม่ท้องเสียมันจะทำให้เราระบาย
พอจะบอก พอจะบอกให้ฟังเรื่องรายการแม่เป็น เป็นท้องเป็นไทยเป็นแหนนท้อง แม่แม่ปวดขาคันแหนนท้องอ่ะคันบ่ทายบ่หยังเนี่ยแม่ปวดขา
อ๋อ
อ๋อมันจะเชื่อม
ปวดขาหลาย
มี
กัน
เลย
ผลมีผลเลยใช่ไหมถ้า
อืม
มันจะ
ไม่ถ่าย
ปวดขา
มีผล
ท้อง
เออ
ต่อกัน
ลองพอลองนั่งสังเกตเบิ่ง
สังเกต อืม
พอบ่ถามเท่าหรอกแต่ว่าพอรู้จัก
มันก็เหมือนกับพอแน่นท้องแล้วมันก็ทำให้เป็นไปหมดแหละ
แม่ เออพอแน่นท้องแล้ว
ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย
มันก็
แล้วอารมณ์ก็หงุดหงิด
สิปวดขาปวดหยังเออ
เออ
ใช่ไหมพ่ออารมณ์
เออ
เออ
หงุดหงิดอืม คนไม่ถ่ายอะนะ
เออบัดนี้ แกก็ก็แกงงแกงไปหายามากินเอากินยังดูแต่เท้า กินดูแล้วข่อยบ่บ่ทายบ่ขี้บ่ท้องก็สิปวดขาว่าซั่น
อ๋อ
นั่นแหละกินมะขามเนี่ยแม่
อื
กินมะขามมันเป็นโรคอย่างอื่นนี่
ม
กินมะขามหลายนี่
เว้ย กูที่ได้ขายเนาะ
มันท้อง
กูว่ากูไปขายแล้วกัน
เอา
เว้ยหาเลย เว้ยเว้ยหา
กินมะขามมันสิเป็นโรคอย่างอื่นพ่อมะขามที่ไหนจะเป็นโรค มะขามไม่เป็นโรคพ่อมันเป็น
เฮ้ยเนาะ
มันเป็นผลไม้หรือเออแล้วมันเป็นสมุนไพร
เฮ้ยแอดมิน คือสิบ่ได้ขายดอกแอดมินเลย
ใครๆก็กินทั้งบ้านทั้งเมืองพ่อ
กินบักขามเป็นโรคว่าซั่น
มาดูวิธีดูแลสวนแบบพี่สำรินนะคะ นั่นแหละค่ะพี่สำริน จะบุกป่าเข้าไปในนั้นเลย แล้วก็จะเอาใบไม้ที่มันแห้งๆแล้วตัดทิ้ง เอาอะไรทิ้งเอาอะไรไว้มั่งอะคะพี่ลิน
นะครับ
ใบไหนทิ้งใบไหนไว้อะ
เดี๋ยวเอาก่อน พอเรามันแห้งอันนี้มันโตกันได้
เลาะใช่ไหม เลาะเล็ม
ตอนนี้มันคู่เนี่ยเมื่อก่อนมันไม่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 แตกไง
เออ
พอเรามีแห้งมา
มีเพื่อน <laughs> มีคูณด้วยเหรอตรงนั้น
นี่ครับ
เราย้ายออกมาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอามาปลูกไว้เหรอคะ
ไหนเขาพูดทั้งหน้า
มองไม่เห็นเลยเนาะ
แต่มันตอนที่มันอยู่เดียวๆมันไม่โต
อ๋ออยู่เดียวๆไม่โต
พอมีคู่แข่งอันนี้
อืม
ต้นไม้จะเป็นแบบนี้ ก็เหมือนต้นนี้เหมือนกันนี่ เมื่อก่อนไม่แตกแล้วนะ
อืม
พอมีเฮ้ยมีมักทุ่ม ถึงแตก
อืม
ใหญ่
อืม
ไม่งั้นจะตาย
หาแสง
ไป เดี๋ยวไหนจะไหวสักสาม โอ้ถ้าไหวสามต้นไม่ไหวไม่ไหวหรอก
จะเอาตะขบอีกสามต้น
เดี๋ยวให้มันขึ้น
<laughs> มัน มันขึ้นมาเรื่อยๆนั่นน่ะ นั่นก็ตะขบนะคะ
ใช่มันไหว
จะทำเป็นซุ้มนะคะ
เพราะว่า มันมันไปตามรากมันเนี่ย แค่นี้
อ๋อ รากตะขบ
แต่ แต่ที่จริงเนี่ยตัดแต่คู่ได้เลยนะ
อืม
แต่เรามันเยอะ
มุมนี้
พอต้นไม้
เป็นน้ำ
มันต้นจะแข็งอย่างที่จะโต
เออ
อ่ะ สะอาดระดับ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง
<laughs>
นะ
เออ เจ้าของห้องนั่งยิ้มแป้นอยู่เลยนะคะ
อ่าดีพอไม่ไงท้องหน้า
สะอาดพอแรงแล้ว
สะอาดพอแรงแล้ว
โอ้ย
ตรงมุมนี้จะให้จัดเก็บอะไรไหมคะ
แม่ไปเก็บตัว
เอาแม่จะเก็บเอง เดี๋ยวหาไม่เจอนะแม่เนาะ เดี๋ยวพับของแม่แล้วมาหาบ่เจอ
ที่กวดอยู่เรียนบอลออกมา เดี๋ยวค่อยมาผัดมาให้มันนอน
อ๋อ นี่เป็นที่นอนของเด็กๆ อ้าว พี่กำภูมีซอกนี้ ยังไม่ได้
ฮะ
<laughs> ไม่กวาดและถูเรียบร้อยแล้วนี่
ทำไมเหรอ
ซอกนี้ยังมีขี้จิ้งจกอยู่เลย
ไหนอ่ะ
นี่
เรียนบอลออกมาดี
ต้องเลื่อนบ่อนออกมา แม่บอกเลื่อนบ่อนนอน
อ๋อ
เดี๋ยวใช้วิธีซับเอา
ครับเพราะว่ามันได้เช็ดถูข้างนอกหมดแล้ว ไม่มีปัญหาครับตรงไหนไม่สะอาดบอกได้ทั่วราชอาณาจักรนะฮะ
อืม ไอ เอส เอ เก้าพันสอง ยังไม่ให้นะคะ
ครับ เราเดี๋ยวจะโชว์วิธีการเช็ด
ออกไม่เปิดน้ำใส่บัวน้ำมาหา
ทำไมอ่ะ
ไม่เปิดน้ำใส่ยางน้ำหา
มันไซบัวมันดีแล้วแม่
กระแบบไม่ใช่
เออไม่ต้องใช้ก็ได้ว่าอากาศมันร้อน ใช้สายยางก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
วิธีนี้เราจะ ไม่มีฝุ่นด้วยนะ เราจะสามารถ เช็ดฝุ่นไม่ให้ฟุ้งกระจายได้ด้วย
เรียบร้อย แต่เดี๋ยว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  เออมันคืออะไรคะแม่คะ
ฮะ
ทำไมมาอยู่ในห้องกับแม่
เอาไปแห้งมาทำไว้ในห้องฮะ
เอามาตะนุ่นไง
คุณยาย
เอาไว้ในครัวไหม
เอาไปในครัวเนี่ยไปเก็บไปในครัวแต่ไม่ทันได้เอาไป
โอเค เดี๋ยวไปเก็บไว้ในครัว
เดี๋ยวจะลืมนะ
คือ ของมันมีน้อย
จ้ะ
แล้วทีนี้เนี่ย <laughs> ก็กลัวว่าแม่จะไม่ได้กินก็เลยมาเก็บไว้ในบ้านบ้านแม่ห้องแม่
อ่ะ
ปลานี่มันมีบ่อยไหมคะ
ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับสั่งมาเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานเขาก็จะ เอ่อแจ้งเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นฤดูกาลด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้มีอยู่ครับ ช่วงนี้มี
อืม
สั่งมาได้เลยนะฮะ
เป็นปลาอะไรอะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าปลาธรรมชาติ
มีปลาอะไรบ้าง
ก็จะมีปลาขาวปลาสอยปลา เอ่อ ปลาสัมมปีนั่นแหละครับพี่น้อง
ก็คือปลาน้ำจืดธรรมชาติที่ทำแดดเดียวแล้วเวลาทอดก็คือทอดให้กรอบ
เออ ใช่ เออ
ทานได้ทั้งตัวทอดไฟอ่อนนะคะ
ใช่ครับ
จี่ลงแล้วก็เอาขึ้นได้เลย
ครับ
ก็
เนาะ
โปรตีนเหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เออได้อะไรนะแคลเซียมสิโปรตีนกับแคลเซียมอืมได้ได้สองอย่างเลย
เออแคลเซียมแคลเซียมอืมเนาะ ก็ขอบคุณนะฮะที่สั่ง
อุ้ย
ให้การสนับสนุนอุดหนุนมาอ่ะคุณรัชนีเอาไปไว้ที่ครัว
ได้ค่ะโอเค
ครับ เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้งหอมดอกผักกะแยงหินหิน ถ้าได้เจ้าเป็นผู้สาวสิยกให้เป็นดาวกลางดินหอดยามฝนตกรินรินสิกอดยุพินให้กบเขียดอิจฉาสิกอดยุพินให้กบเขียดอิจฉา โอเน